พี่ฟ้า พี่มาทำอะไรตรงนี้ ทำไมพี่มอมแมมขนาดนี้ล่ะ
คือ พี่มาหางานทำในเมืองอ่ะแต่ถูกเจ้านายโกงไป ตอนนี้ พี่ไม่เหลือเงินเลยสักบาท พี่ไม่รู้จะไปพึ่งใครก็เลยมาหาหวานนี่แหละ
เข้าบ้านกันก่อนปะ
แล้วตัดไม่อยู่เหรอ
ตัดไปคุมงานค่ะ พี่เป็นอะไรเหรอ
สงสัยจะเป็นโรคกระเพาะน่ะ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้กินข้าว
งั้นพี่รอหนูแป๊บนึงนะ พี่ ฉันยังไม่ทำข้าวเย็นเลย พี่กินขนมรองท้องก่อนนะ
ที่รัก ผมกลับมาแล้ว
คุณกลับมาแล้วเหรอ ไปอาบน้ำก่อนสิ จะได้เย็นชื่นใจ ที่รัก เย็นนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกันดีไหม
ทำไมวันนี้คุณดูแปลก
เปล่านี่
ๆหวาน คุณทำแบบนี้ได้ไง
ฉันไม่ได้จะปิดบังคุณนะ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร พี่ฟ้า พี่ออกมาเถอะ คุณให้พี่ชายคุณไปแอบหลังโซฟาทำไม
ตัด ตัดอย่าว่าหวานเลยนะ พี่ผิดเองแหละ ที่มารบกวนตัดกับหวาน
แล้วทำไมพี่ต้องแอบด้วยอ่ะ
พี่คิดว่า ตัดรังเกียจพี่น่ะ กลัวว่าการที่พี่มาหาจะทำให้ตัดกับหวานผิดใจกัน
พี่ฟ้ามา ทำไมคุณไม่บอกผม
คือ
อย่าบอกนะว่า คุณคิดว่าผมจะรังเกียจพี่ชายคุณอะ ผมจะรังเกียจพี่ชายคุณได้ไง คุณลืมไปแล้วเหรอ เรื่องที่คุณเคยเล่าให้ผมฟัง
พี่ฟ้า พี่เพิ่งกลับจากเข้าเวร พี่จะไปทำงานอีกแล้วเหรอ
ใช่ หวานอยู่บ้านอ่ะ ก็ทำกับข้าวรอพี่ด้วยนะ
พี่ฟ้า ฉันคิดดีแล้วแหละ ว่าฉันจะลาออกมาทำงานช่วยพี่
ไม่ได้นะหวาน ที่พี่ทำงานหนักอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เพื่อจะให้แกจบปริญญา แต่แกจะมาลาออกเนี่ยนะ
ฉันทนเห็นพี่ทำงานคนเดียวไม่ได้หรอก พี่ไม่เข้าใจฉันเลย
หวาน ฟังพี่ก่อนสิ พี่รู้ว่าแกเป็นห่วงพี่ แต่ความตั้งใจของพี่นะ คือการที่ส่งให้แกเรียนจนจบ แล้วก็มีอนาคตที่ดี แค่นี้อะทำให้พี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
บ้านหลังเนี้ย มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง พี่ฟ้า ต่อไปเนี้ย พี่มาพักกับเราก็ได้นะ มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกัน ผมกับหวาน จะดูแลพี่เอง
พี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก จะให้พี่มาอยู่ด้วย โดยที่ไม่ทำอะไรได้ยังไง
งั้นเอาแบบนี้ พี่ไปคุมคนงานกับผม เดี๋ยวผมจะจ่ายเงินเดือนให้พี่เอง
มันจะดีเหรอตั๊ด พี่ไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ดีสิครับ ของแบบเนี้ย มันเรียนรู้กันได้ พี่ฟ้า พี่เหนื่อยมามากพอแล้ว ให้ผมกับหวานดูแลพี่นะครับ
พี่ฟ้า มาอยู่ด้วยกันนะคะ